ใส่ไป แตกปอแปะปอแปะเลย อู้ สวัสดีครับพี่น้อง เบิ่ง อู้ เบิ่ง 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 คนๆ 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 ครับผม ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนี่ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก พริกจี่ อู้ย เหี่ย เหี่ย นี่ พริกจี่ จิ้มกะปิ ผักนะครับผม มา ขออนุญาตปรุงแซ่บๆ โลด โอ้ย นะ ตากล้องเบิ่งใกล้ๆ เด้อ ตากล้องเด้อ <laughs> ดู นี่ พริกใส่ลงไป เต็ม ไม่เผ็ดไม่กิน โอ้ พริกเผานี่หอม พริกเผา ขาดบ่ได้คือพริกเผา ปรุงรสจัดๆ ใส่เข้าไป ที่เด็ดมีตัวนี้พร้อมด้วยแคบหมูนี่พี่น้อง นี่ มีแคบหมูด้วย น่ากินทุกอย่าง แซ่บนำกัน ขาดไม่ได้เมนูก๋วยเตี๋ยว ปังปอนด์ ข้นเป็นข้นพี่น้องครับผม บ่ต้องเว้าถึงเรื่องข้นเรื่องเผ็ด โอ้ เบิ่ง น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆ ปรุงเทื่อเดียว แคบหมู นี่ ใส่ไป กากหมู คำแรก แตกปอแปะปอแปะเลย อู้ ของขาดบ่ได้ ก๋วยเตี๋ยวมันขาดพริกกะปินี่คืออันบ่ได้เรื่องเลย จิ้มกะปิ ใส่เข้าไปเส้น แซ่บ ขาดก๋วยเตี๋ยวอีหลี ขาดก๋วยเตี๋ยวนี่คือใจขาด แซ่บ ยามใดก็แซ่บ เฉพาะฮ้านเด้ <laughs> เฉพาะฮ้านเด้อครับ ลองเบิ่งเนื้อ เนื้อแซ่บๆ เด้งๆ นะ แคบหมู กรอบ หมี่ขาว เผ็ดครับ คนน้ำตก แนวนี้แหละก๋วยเตี๋ยว มื้อนี้แม่ค้าเพิ่นให้เส้นหลาย แซ่บคัก ป๊าด เส้นหลาย ครับ ไปนะครับ